เปิดลิสต์3ซุปตาร์ไทย ติดโผเพื่อนสนิทลิซ่า มีโอกาสต้องได้เจอกัน สนิทกันมากงดดราม่า เป็นสาวไทยที่โกอินเตอร์ระดับโลก และมีคนคอยสนับสนุนมากเลยล่ะค่ะสำหรับลิซ่าและลิสามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาลิซ่าได้พาสาวๆร่วมวง มาเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย และในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับบ้านของลิซ่า ซึ่งก็มีเพื่อนๆสนิททั้งในและนอกวงการ คอยต้อนรับอย่างอบอุ่น และ3ซุปตาร์ที่ถูกจัดอยู่ในลิสต์เพื่อนสนิทของลิซ่า คือเดียนาฟลีโป อดีตนางเอกช่อง 3 ที่ตอนนี้เธอผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระแล้ว ถือว่าเป็นพี่สาวที่ลิซ่าสนิทที่สุดเลยล่ะค่ะ คนที่ 2 คือเชอรีน น้องสาวของนิชคุณ ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าและเชอรีน ก็เคยแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลกันมาแล้วทำแฟนๆฟินสุดๆ เพราะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ และคนที่ 3 คือนางเอกซุปตาร์มิวนิษฐา ที่เมื่อคอนเสิร์ตที่ผ่านมา เธอได้หอบดอกไม้ ไปแสดงความยินดีกับลิซ่าที่หลังเวทีในฐานะคนสนิทอีกด้วยค่ะ